การที่จะถูกแรปเจอร์ขึ้นไป จะต้องเป็นกายที่จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์เท่านั้น ทำไมในพระคัมภีร์พระเจ้าถึงบอก รับคนหนึ่งขึ้นไปอีกคนหนึ่งถูกละเอาไว้ คนที่ถูกรับขึ้นไปคือจิตวิญญาณเขาถูกเปลี่ยนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระองค์จะทรงรับกลุ่มนี้ขึ้นไป แต่กลุ่มที่ถูกละเอาไว้คือจิตวิญญาณเขายังติดอยู่กับทางโลกอยู่ พระเจ้าจึงบอกจงเตรียมให้พร้อมเสมอเพราะวันเวลาของพระเจ้า ไม่มีใครรู้ว่าพระองค์จะมาโมงไหน และเวลาของพระองค์ เร็วดังฟ้าแลบมาเหมือนฟ้าแลบที่เราตั้งตัวไม่ทัน พระองค์จึงบอกว่าจงเฝ้าระวังและมีสติพระเจ้าถึงดำเนินชีวิต
ในการบอก
รับคนหนึ่งขึ้นไป